สวัสดีค่ะ วันนี้เช้าวันนี้ poppy จะต้มยำไก่นะคะ นี่ค่ะก็เครื่องเครื่องต้มเนาะก็มีนี่ค่ะมะเขือเทศอ่าข่าตะไคร้นะคะ หอมแดง แล้วก็ผักชีใบเลื่อยนะคะ แล้วก็พริกนะคะ แล้วก็รากผักชีมะขามนะคะ ต้นหอมผักชีนะคะ อันนี้ค่ะ อันนี้เป็นเครื่องต้มยำไก่ของ poppy เองนะคะ นี่ค่ะ ไก่ ไก่แต่ก็จะใส่เป็นไอ้นี่เลยนะ เป็นชิ้นๆเลยนะคะนี่ ลองทำดูนะคะ นี่ค่ะ มาต่อค่ะ ในน้ำก็เดือดแล้วนะคะ น้ำเดือดแล้วเราใส่ข่าตะไคร้ลงเลยนะคะนี่ข่าตะไคร้รากผักชีลงเลยนะคะกล้องไม่ได้ขากล้องตั้งขาลงเลยค่ะ ลงเลยมะขามเปียกมะขามเปียกลงเลยหอมแดงใส่โอ้ยหอมแดงใส่ไปเลยนะงอกแงกงอกแงกมันฉีหลวงเด้ใส่ไปเลยค่ะ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเอาไก่มาใส่นะคะ เราจะมาต้มไก่ ไก่ใส่เลยนะคะ นี่เท้าไก่นะอุ้ยออกจากช่องฟีดมานะมันยังไม่ละลายเลยต้มเป็นปีกเลยนะคะ poppy ไม่ตัดเนาะนี่น้ำเดือดแล้วนะคะ อุ้ย น้ำเดือดแล้ว น้ำเดือดแล้ว เราจะใส่มะเขือเทศลงไปนะคะนี่มะเขือส้มลงไปเลย แล้วก็จะปรุงรสนะคะ จะปรุงรสเคี่ยวไปเลยนะคะใส่รสดีใส่น้ำปลา แล้วก็เคี่ยวไปนิดนึงนะแซ่บต้มเป็นปีกนี่เลยค่ะ อยากต้มแบบเป็นปีก ลองลองทำดูนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่พริกนะคะ ใส่พริกนะครับนะคะใส่พริกต่อนะคะใส่พริกใส่พริก พริกแดงไม่มีเหลือแต่พริกเขียวนะนี่ใส่พริกเขียว อืม แซ่บเด้แซ่บเด้ รอเดือดแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวเรามาใส่ต้นหอมผักชีกันเลยนะคะนี่ค่ะ <coughs> ต้มยำไก่นะคะต้มยำไก่ตีนไก่ปีกไก่นะคะ ใส่มะเขือส้มเข้าไปหรือว่ามะเขือเทศเข้าไปนะคะนี่ค่ะ รอน้ำเดือดก่อนนะคะ น้ำเดือดแล้วนะคะอุ้ย น้ำเดือดแล้วน้ำเดือดแล้วเราจะใส่มะเขือเทศลงไปนะคะ มะเขือส้มลงไปเลย แล้วก็จะปรุงรสนะคะ จะปรุงรสเคี่ยวไปเลยนะคะ ใส่รสดี ใส่น้ำปลา แล้วก็เคี่ยวไปนิดนึงนะ แซ่บ ต้มเป็นปีกนี่เลยค่ะอยากต้มแบบเป็นปีกลอง ลองทำดูนะคะเดี๋ยวเราก็จะใส่พริกนะคะ ใส่พริกนะครับ นะคะ ใส่พริกต่อนะคะ พริกใส่พริก พริกแดงไม่มีเหลือแต่พริกเขียวนะนี่ใส่พริกเขียว อืม แซ่บเด้แซ่บเด้ รอเดือดแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวเรามาใส่ต้นหอมผักชีกันเลยนะคะนี่ค่ะ <coughs> ต้มยำไก่นะคะต้มยำไก่ตีนไก่ปีกไก่นะคะ ใส่มะเขือส้มเข้าไปหรือว่ามะเขือเทศเข้าไปนะคะนี่ค่ะ รอน้ำเดือดก่อนนะคะ มาค่ะเรามาชิมดูนะว่ารสชาติได้ยังเนาะ ก็จะเสียงดังหน่อยนะคะซักผ้าไปด้วยเนาะ อืม ลดได้แล้วนะคะอุ้ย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  เรามาใส่ต้น มาค่ะเรามาชิมดูนะว่ารสชาติได้ยังเนาะ ก็จะเสียงดังหน่อยนะคะซักผ้าไปด้วยเนาะ อืม ลดได้แล้วนะคะอุ้ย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  เรามาใส่ต้น มาจ้านี่ ได้ที่แล้วนะคะ ได้ที่แล้วนะคะรสชาติแซ่บแล้วนะคะแซ่บแล้ว แซ่บมากแล้วนะคะ ชิมอีกที อืม ไอ้ลงคอ คนแห้งๆมานี่ซดน้ำเปรี้ยวๆนี่มานะอืม มาค่ะเราใส่ต้นหอมผักชีเลยนะคะ เราจะปิดแก๊สแล้วนะ นี่ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะ หนึ่งวัน กินทั้งวัน <coughs> ต้มยำไก่ตีนไก่นะคะนี่เรามานั่งแทะ เท้าอวบๆเลย กับปีกไก่ กับปีกไก่ นี่ค่ะ มาจ้านี่ ได้ที่แล้วนะคะ ได้ที่แล้วนะคะรสชาติแซ่บแล้วนะคะแซ่บแล้ว แซ่บมากแล้วนะคะ <coughs> ชิมอีกที อืม ไอ้ลงคอ คนแห้งๆมานี่ซดน้ำเปรี้ยวๆนี่มานะอืม มาค่ะเราใส่ต้นหอมผักชีเลยนะคะ เราจะปิดแก๊สแล้วนะ นี่ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะ หนึ่งวัน กินทั้งวัน <coughs> ต้มยำไก่ตีนไก่นะคะนี่เรามานั่งแทะ เท้าอวบๆเลย กับปีกไก่ กับปีกไก่ นี่ค่ะ มาค่ะ นี่ค่ะ ต้มไก่นะคะ ต้มไก่เราใส่ต้นหอมผักชี ผักชีใบเลื่อยไปแล้วนะคะ นี่ค่ะ ต้มไก่นะคะ ต้มไก่ตีนไก่นะคะ มาเด้อมาเด้อใครยังไม่มีกับข้าวนะคะ นี่ค่ะ นี่ต้มทั้งปีกเลยนะคะ นี่ค่ะ มาจ้า นี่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 โอ้ยน้ำเดือดโปะโปะโปะเลยนะคะ หอมสมุนไพรนะคะ หอมข่าตะไคร้นะคะ นี่ค่ะ เดือดมากๆ